ผู้ขับขี่นะครับ รถตู้ครับ มาถึงบริเวณแยกอโศกเพชรเรา มีอาการวูบหมดสตินะครับเจ้าที่ตำรวจจราจร นะครับประจำแยกนี้นะครับ ได้นำมา ประสานรถผู้ร่วมกตัญญูรับแจ้งนะครับมีผู้ขับรถมาแล้วหมดสติบริเวณแยกอโศกเพชรนะครับตอนนี้พลโทพิรวุฒิ ไหมอ่องนะครับนำจราจรโครงการพระราชดำรินะครับพร้อม รถกู้ชีพของมูลที่ร่วมกตัญญูนะครับให้การช่วยเหลือ ผู้ หมดสติอยู่นะครับ
เอาเข้าไป
รู้สึกตัวนะครับ ตอนนี้กู้ชีพโรงพยาบาลราชวิถีครับได้นำขึ้นรถเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ตำรวจโทพิรุธ ไหมอ่องนะครับตอนนี้ ประชาสัมพันธ์ว่า มีสิทธิ์อยู่ที่ไหนนะครับส่งจะนำส่งโรงพยาบาลไหนตามสิทธิ์หรือไม่หรือว่าฉุกเฉินส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงนะครับ เบื้องต้นสิทธิ์อยู่ที่นพรัตน์แต่ตอนนี้ อยู่ที่แยกอโศกเพชรนะครับ ในระหว่างช่วยเหลือผู้ป่วยนะครับทีมงานกู้ชีพของราชวิถีระหว่างช่วยผู้ป่วยหมดสตินะครับ เบื้องต้นเริ่มรู้สึกตัวแล้วนะครับมีอาการดีขึ้นนะครับ